สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
เหมือนเด
มากินิข้าวเหมือนเดิมนะคะสองเฒ่า
ม <laughs>
นั่งกินข้าวคุยกันเว้า นัวหัวม่วนกันไปนำ
เป่าหนูหัวมันนะครับผม
อันนี้ข้าวหยัง
ข้าวห้าง
ข้าวห้าง
ข้าวห้างที่เหลือเมื่อวานนะครับ ข้าวห้าง
โลกิโลหนึ่งเหลือส่ำนี้
กิโล <laughs> ยังมาแรงเหรอวะซื้อ กะทิน้ำตาลมา จวดซะแล้วล่ะ <laughs> ซื้อกะทิน้ำตาลมากมาจวดด้วยเฮ็ดเป็นข้าวมูนแซ่บปานหยังนะครับพอไปเจอก็จวดน้ำ
เอ้า
อัน
เขาจวดมันบ่พอเขายังเฮ็ดอีกเขาจัก
เฮ็ดอีกอยู่ <laughs> อ๋อมันหลายอะกินให้อิ่มนะครับป่นปลาดุก2ตัว ป่นแข็งๆนะครับสวดถ้วยหมกกุบ
แม่น
ผักสดรวมมิตรพุ่นน่ะ
มะเขือพร้อม
มะเขือใหญ่อ่านตานนะครับเจ้าเอาหน่วยใด
ข้อยเอาหน่วยน้อยก็ได้
น้อยๆบ่ให้ค่อยหน่วยใหญ่ ค่อยท้องใหญ่เนาะ แล้วก็ผักลวก นะครับแล้วก็ส้มผัก
ส้มผัก
พุ่นน่ะ เหลือเยอะเยอะแยะนะครับส้มผักบ่มันน้อยๆนี่อีกกล้องนึงเนี่ย
น่าอร่อย มีอันนี้ก็มี <laughs>
ที่มันเหลือเนี่ยส้มผัก อ่ะ
มาจวดๆนำกัน
จะกินข้าวห้างก่อน ข้าวห้างใส่ ป่นปลาดุก
เฮ็ดจั่งซี้เบิ่งดูสูตรใหม่ กุยเลย
เอาเลิศเอา
<laughs> กรอบบ่
เนื้อหวานเนาะ เนื้ออร่อยมาก
อืม
เนื้อขาวจุนพุน เอาปลาดุกมันนี่ก็มันดีนะ
แซ่บ ปลาดุกมัน แซ่บบ่
เนี่ย เพิ่นว่าเขาไม่ปลามัน
กินเนื้อ กินผัก
เฮ็ดจั่งใดค่อยจะได้กินหนูเนาะ
ไปกินหนูบ่
กินหนูได้ไหม
กินหนูบ้านบ่
<laughs>
<laughs> หรือกินหนูนา ไปหากินหนูนาบ่
หนูนา
หาอยู่ไส
จัก เทิดหาทั้ง Google ก็
บ่มี
มีตั้งแต่2 ปีที่แล้วพุ่นน่ะนะครับ
อืม
ฟาร์มหนูใน2 ปีที่แล้ว เขาเจ้ากำลังเฮออยู่นะครับเพิ่งเฮอมา
เคยเลี้ยง
เลี้ยงผมเคยเข้าไปอยู่ ไปหาฟาร์มเขาเจ้านะครับที่แถวแถวแยกอำเภอบ้านผือ
เจ้าก็บอกข้อยอยู่ตอนนั้นเจ้าเคยเข้าไปหาเจ้าไปส่งข้อยเมือบ้าน
อืม อืม ครับขึ้นมาเราก็อยากกินหนู
อืม
search GPS เข้าไปฮอดหม้อง
เข้าห้าง เดี๋ยวเราลองไปซื้ออยู่อั่น บ้านเรานี่แหละมากินเบิ่งมันคือของลาวบ่
อืม
มึงจะไปพิสูจน์เอาบ่เนี่ย
<laughs>
เนาะ
มันน่าจะ อยู่ที่ ขันมาบ่ เฮาอันนี้เฮามาแล้วโพดบ่มันจนว่าไข่
มันบ่จัก <chuckles>
<laughs> ไข่จนว่าขึ้น
ลองเบิ่ง ทดสอบ ยามใดเราบ่รู้เราก็ลอง เนาะ แม่นบ่
ดีแล้วเป็นนักทดสอบทดลอง เพิ่นว่าเป็นนักทดสอบทดลองดีๆเด้
ข้อยเห็นอยู่ข้อยไปซื้อข้าวน่ะแต่ข้อยบ่เอา
บ่เคยกินบ่เคยอะนั่นเนาะ
อืม
เข้าห้างเรียบร้อยหมกเจียก็เบิดหน่วยหนึ่ง
<chuckles>
มานี่ลุยผักซุมนั้นนี่บัดนี้ อืม
เอาอีกบ่มะเขือยังมีอยู่
ใจ
อยู่ต้น
บ่
<chuckles>
มันสิบ่ได้กินซุมนั้น กินแล้วคันว่างไว้ เอานี่เฮ้ยเอาอันนี้ตักมาคุยเอาเพราะว่ามันยังค่อยจะบ่บูด
อืม
ตัวเนี้ยมันค่อยจะบ่บูดมันจะจง
มันใส่ตู้เย็น
มันยังค่อยจะจงไว้ถ้ากินได้อีก มันบ่แม่นอัน อิหยังอะบ่แม่นน้ำจิ้ม <laughs> คือจั่งน้ำจิ้มมันเนื้อย่าง แต่ว่านี่ก็ข้าวก็ลงคุยคือเก่าล่ะวะ
น่ะ
ข้าวแต่ว่าข้าวมันเป็น
ข้าวกับมะเขือมัน
สมผักบัดนี้
เรากินแล้วเราก็ใส่ตู้เย็น เดี๋ยวป่น
ถ้าบ่ใส่ตู้เย็นก็
มันบูด
มันบูดเร็วป่นเป็นป่นเป็นลาบ
บัดยามเรากินเราเอามาอุ่น ผักลวก
เสียงรถไฟมากปงปงปง ผักยอดผักกาดลวกผักกาดดอก
เราไปขี่รถไฟบ่ฮึขี่ไปหนองคายแล้วขี่กลับมา
โอ้
<laughs> บ่เคยขี่รถไฟเนาะ
ฮ้อน แนวใดบ่เคยจัดให้เบิ่นละ จะลองให้ลองเบิ่นละเขาเนียนสะอาดสะอาดเนาะ
อืม อันเอาผ้าปกนะมันอันนั้นสิอันเป็นนั่น
อย่างหนาเทิงบ่
อืม มันแห้งหน้าเทิง
เนี่ยของโปรด ชอบอันนี้ก็นึงเนี่ยวาซาบิอีสานเนี่ย
อืม ข้อยมักอันนี้ข้อยเก็บผักข้อยเก็บหมดทุกอันผัก
ดีแล้ว นี่หอมหินเนี่ย อันนี้ยอด อ่อนๆยอดอ่อน ของขิง
แม่น
เฮียงเก็บเฮียงแตกอันนี้ก็ได้
เก็บให้กัน
ช่วงนี้ต้องการกินสมุนไพรนะครับ
อันนี้เบิ่ง
อันนี้วรเวท ผักอัน แพรว ภูข้าวถ้าได้กินแค่วันละยอดเนี่ยเรียกว่าโอเคเลยครับ
อืม
เห็นตัวนี้ไหม
ผักกะเดาผักกะโดน
ปลาเด้อ
อันละยอดอันละยอด
ผักกระเดาก็มีอันนี้ตุ้มนี่
อืม
ก็บ่แม่นมันบ่แม่นยาวิเศษหรอกครับแต่ว่ามันช่วยเฮาได้ ช่วยได้อีหลีนะครับ อันนี้งามคักหลาย เดี๋ยวช่วงงานหน่อยๆเธอพามินตาลงลุย ขยับขยายไปเรื่อยๆปลูกอย่างอื่นไปเรื่อยๆ หวานเป็นลมคมเป็นยาครับว่า กินจนว่าเกือบอิ่มแล้วกินผักยังบ่ทันได้ ครบประตูอันอยู่ <laughs> นอนป่านนี้ล่ะ
แม่น
นี่เราเจอสิ่งที่ชอบนะครับผม มักอีดี
ปลาดุกก็มันมัน เนาะ
พูดนะกระโดน
เก็บสองยอดกระโดน อันนั้นเก็บยอดเดียว
หูเสือ กินมันก่อน
กินมันครบเด้ บาปเด้กินบ่ครบอ่ะ
<laughs> จกตืมอีกแล้ว <laughs> ผักนี่มันมีทั้งผักห่อน มีทั้งของห่อนแล้วก็ของเย็น
อืม
คืออย่างหูเสือนี่เป็นเย็น
เย็นบ่
เป็นประเภทเย็นก็คือมันจะมีร้อนกับเย็นเนี่ยนะ
อืม
พืชผักเนี่ยมันจะมี
อืม
ตระกูลเป็นพืชร้อน แล้วก็เป็นเย็น กระโดนปุ๊บ เป็นหัวผัวเป็นมักแต่ว่าที่จริงผมก็มักล่ะผมมัก ที่มันอันนี้อ่อนเนี่ยบ่แม่นแก่นี่ที่มันอันพือออกมาเนี่ยผมจะมักกว่ากินหยอดๆมัน เอาบักคักเลย
ยูเข้าเลย
อยู่เขาถ้ามันมีน้ำบักกะจักกะจันเนี่ยบักจักกะจันมาห่อ คุยใส่แก้วบองบานนี้เฮ้ยอยู่เข้าปาก หรือว่าอันเฮ็ดอัน พวก ปอเปียะพวกไอ้เมียงพวกอันแปะซะนะ
อา คือประเภทของห้อง
ผักอยู่สวนเฮาเก็บ อันละ2ยอด อันละอย่างละ2ยอดเนี่ย เยี่ยมพอดีเนาะ
แม่น เต็มหมดแล้วเด้
<laughs>
อืม
หรือเก็บวันละ3ยอด เพื่อหยัง ผัวกินยอดนึงเมียกินยอดนึง เที่ย
อืม
เบิดจานคืออิ่มพอดี
แม่น
อันนี้ถ้ากินบ่คักเนี่ย บ่ทันได้คู่ซ้ำเนาะเนี่ยกินบ่คู่กินบ่เบิดทุกอย่าง
นี่ผักกระโดนกับผักกะเดา
กระโดนกินแล้วกระเดากินแล้ว ขนาดผักอีเลือดบ่ได้เก็บเด้เนี่ย
<chuckles>
<laughs>
มันบ่มี เฮ็ดหยังน้อ
ผู้ใดฮะ
จัก
ยอดผัก วัวสัวเลย ผมพักเพิ่งได้กินคำเดียว
ข้อยกินสามคำแล้ว
ถ้าบ่มีแนวกินเอาคุยเลยเนี่ยมักสมผักเนี่ย คุยกับมักพริก
กินบักพริกของเรามันเป็นจั่งใด มันแซ่บคือของเพิ่นปลูกบ่ <laughs> ปลูกบ่ได้กินบักพริกน่ะ
มันพริกชี้ฟ้า หรือว่าจินดาบ่เพิ่นจินดาเนาะ
อืม
ชื่อเพิ่น
เผ็ดอยู่เดะ
เผ็ดใช้ได้
แต่ว่า ผู้ใดปลูกบักเผ็ด บักเผ็ดบ่เผ็ด
มันใจดีเกิน
ใจดีเกิน
ผักกระเดาอะ ผักกระเดาอีกวานคือคักๆว่ะ เนี่ย
จกอีกก่อน
<laughs> เอาลงไปแล้ว
กินเนาะ
ว่าสิอ้วนมันบ่มันใช้เวลาหน่อยๆรักษาความอ้วนไว้ก่อน
ใส่หมดเงินหลายอยู่เดะ <laughs> สะสมเงินหลายล้านอยู่เดะ เนาะ เอาออกมันก็เสียดายอยู่เนาะ
กินเบิดเป็นพันล้านแล้วเจ้า
โอ๊ยเอื้อมละ แต่ว่าเอามาผัดใส่ไข่บ่ส้มผัก
เฮ็ดไปเลยแนวใดสิแซ่บ
ข้อยยังบ่เคยเฮ็ดนะข้อยถามเจ้าน่ะ
ข้อยบ่เคย
บ่ ลองเบิ่งเนาะมื้อหน้า ลองเบิ่งเป็นหยัง เนาะ
ถ้าเป็นผักดองเนี่ย ผักดองมาเฮ็ด คือจั่งต้มจืดนี่เขาเจ้าจะใส่มักใส่ผักดอง
อืม
ต้มจืดดูกหมูจั่งซี้ อันนี้ หรือสิมาเฮ็ดต้ม คือจั่งเจ้าต้มผักกาดนั่นล่ะแต่
อืม
บ่ใส่ตัวผักกาดสดเอามาใส่ผักส้มลองเบิ่งบ่ ลองแหม
อืม
เราเป็นนักค้นคว้าเราต้องทดสอบทดลอง <laughs> ข้อยว่าแซ่บนะ
เพราะว่าอันนี้มันยังบ่ทันส้มปานใด
อันนี้กำลังพอดีเลยตอนนี้พอดีแต่ว่าขาดตู้เย็นบ่ได้ เอาปั๊บกินแล้วต้องเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
แต่ว่าพื้นข้อยอยากกินส้ม
โอ้ยก็กินส้มครับ ข้อยว่าส่ำนี้มันคักพอดีแล้วเนี่ย คุยนะครับเนี่ย ที่สูตรของผมเนี่ย คุยเลยส้มผัก ปั๊บ แซ่บเลย
มื้อคืนนี้คันข้อยเบิ่งบ่ผิดน่ะแม่น เราอยู่ร้านโทรศัพท์อันทางหน้าบ้านเหมือนอีตู่กับอัน ผู้ใดน้อขี่รถผ่านนั่นเจ้าบ่เห็นบ่
ข้อย ฮอดบ่ได้เหลียวเบิ่งผู้ใด
อยู่ทาง
มันกับเอื้อยมันบ่
อ๋อแม่น
ผู้อ้วนๆบ่
อืม
คันผู้ใหญ่ๆอ้วนๆมันเอื้อยมัน
ขี่รถผ่าน
อันนั้นตั้งแต่ แม่ตายเพิ่นก็มาอยู่กับน้องนะครับ
เหมือนคล้ายๆรถอันอีบึงนะ อีบึงกับเอื้อยมันก็
รถอันเดียวกัน
อืม เริ่มอิ่มแล้ว เจ้าสังเกตเบิ่งบ่ อัน ปลาดุก ปลาดุกกับอัน ปลาข่อ
มันเป็นจั่งใด
เนื้อมันเป็นจั่งใด
เนื้อ
อืม
คนละแนว แซ่บคนละแบบ
อืม
ข้อยเว้าพื้นข้อยนี่ข้อยแซ่บเบิดทั้งสองอย่าง
แม่นแซ่บแต่ว่าแซ่บคนละแบบ แต่ว่าอัน ปลาข่อนี่น่ะ มันเหมือนอันมันเป็นจั่งใดนุ่มๆมันเจ้าว่าข้อยใส่มะเขือติมื้อนั้นน่ะ <laughs> มันบ่ได้ใส่มะเขือนั่นน่ะ
ถ้ากินใหม่ๆจั่งซี้ มันก็ธรรมดาอยู่แต่ว่า หลังจากไปใส่ตู้เย็นแล้วนั่นนะ
อืม
ไปใส่ตู้เย็นแล้วเรายกมากินแบบเราบ่อุ่นน่ะ
อืม
มันจะเป็นแข็งๆแข็งๆคือน้ำมันเป็นวุ้นเนาะเหมือนกับว่า ตำมะเขือใส่นำ
บ่กินรอบเช้าข้อยก็ว่ามันเป็นอัน เหมือนคือมีมะเขือ
จบเติมไหม
อืม พอแล้ว
ซ้ำนี่แหละครับ การอยู่การกิน มันสิหลายปานใดมันก็กินบ่เบิดดอกกินได้แค่อิ่มนะคน
แม่น
กินได้แค่อิ่ม การที่อิ่มนะครับการที่อิ่มหรือว่าอิ่มตัวเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เปลี่ยนแปลงบ่ต้องไปอวดไปควรบ่ต้องไป ชื่นชอบหรือว่าเป็นอ๋อ อิ่ม อ้ายอิ่ม
<chuckles>
พ่อผมให้
อืม
พ่อผมด่าแล้วก็ผมก็เอาคำของพ่อผมเพราะผมมาพิจารณาดูแล้วมันใช่ นะครับเพิ่นบอกกันเพิ่นบอกถูกต้องแล้ว
แม่น
บ่ต้องโอ้ยอิ่มเด้อิ่มเด้ อีกบ่เกิน4ชั่วโมงเดี๋ยวเจ้าก็หิวอีกนะครับบ่ต้องไปนั่นดอก ถ้าอิ่มก็ต้องให้มันอิ่มไปตลอดซะ
อืม
นะครับ อันอย่าไปเฮ็ดนะครับ อันนี้คำผู้เฒ่าสอนมานะครับผมก็มาเว้าต่อเนาะ อ้าว สำหรับมื้อนี้ อิ่มหนำสำราญในการรับประทานอาหารนะครับป่นปลา
ปลาดุก
โอ้ยเยี่ยมเลยป่นปลาดุกส้มผักลวกผัก แล้วก็ผักสดกินบ่เบิดดอกนะครับเพราะมันเยอะ
ผักสด
อันนี้จะเข้าตู้เย็นใหม่นะครับผม
แม่น
กับมินตราสาวลาวในการใช้ชีวิตรักต่างวัยไทยลาว สองประเทศมาอยู่ร่วมกัน ก็ เข้ากันได้เหมือนเดิมนะครับบ่ได้ยาก <coughs> โอ้ย ขออภัยนะครับ เข้ากันได้เบิด ชนชาติใดมาเจอกันก็เข้ากันได้เบิดนะครับ สำหรับการเข้า <laughs> แต่ว่าสำหรับนิสัยใจคอหรือว่าอะไรหยังก็ต้องปรับจูนเข้ากันเพราะว่า
การกินข้าว
ถึงแม้ว่าเฮาจะ ภาษาใกล้เคียงกันมากแต่ก็คนละแบบบางที่ กับตาลปัตร หน้าเป็นหลังนะครับ
อืม
คือเช่นคำว่าแพ้คำเดียวเนี่ยถ้าคำเฮาแปลว่าขี้ย่านหรือว่าพ่ายแพ้ แต่ว่าคำว่าแพ้ของเมืองลาวคือเป็นผู้ชนะ เนี่ยเอาเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ผมและน้องมินตราสาวลาวคงจะขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ